สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ว่าแล้วครับพี่น้อง มันนี้รับเพื่อนเพื่อน ไอ้ศาสตร์ โพดโพดม่วงบักแตงพี่น้อง ตามที่รายงานเลยครับ เวทีประทัดแล้วศาสตร์อาญาแล้วป้าดตัว โพดโพดม่วงบักแตง ครับพี่น้องมาเบิง ศาสตร์ <laughs> ศาสตร์เรื่อยๆเลยเตี่ย ป๊าดมีศาสตร์งามบ่ มีศาสตร์ขาวบ่ โอ้ยมันกับปันนี่แหละ โพดโพดบักม่วงบักแตง ครับ ตายแล้วตายแล้วโอ้ยอันนี้ยังนี่มาไล่ผีบ่เนี่ยทั้งเนี่ย อ้อมสายสิญจน์คักเนี่ย
จ้า
ป๊าด
แล้วปานมันสิขังว่าเขาสิลืมข่อยบ่
โอ้ยไผสิกล้าลือของเจ้าปะเนี่ย
ข่อยลงอัคราอย่างดีด้วยจ้า
ใช่คอยบอกว่า เจ้าต้องเขียนไว้ว่าเมียน้อยบอสโจศาสตร์เมียน้อยบอสโจว่าซั่น ศาสตร์เมียน้อยเสียนนท์ว่าซั่น
พยานบอสโจไม่เอา
ไปพี่น้องโพดโพดบังม่วงบักแตง
มองเงินคือจังสี่อยู่บ่
กว่านี่พอๆกันไปตอนนี้ คือกันเบิดครับ บางบ้านเนี่ยเต็มหมดแล้วเนี่ย
เอากับหมอลำดังเนาะ
แม่นบ่
แม
หมอ่ลำดังที
ดังอีหลีจ้า
แสดงว่าติดตามตลอดเลยนี่
โอ้ยตลอดข่อยมักวัดศิวดล
โอ้พระเอกวัด
อันนี้ อันนี้ซื้อหยังจ้ะ
เคยคุ้นๆมาครับ
บ่เบิ่งเป็น เอฟ ซี แต่ว่ากระจำซื้อบ่ได้
บาวตุ้ยครับบาวตุ้ยลำเพลินบาวตุ้ยครับ
อ๋อ
รายงานสารรายงานอย่างนี้แหละผู้นี้แหละ
อื
กับถ่ายกล้องถ่ายรูปน้องหญิงถ่ายกล้องถ่ายอย่างนี้
ม อะไรไอ้เราก็
อันนี้ของเจ้าปะเนี่ย
ทีมพาลูกน้องไปใส่ตอนนี้
ห้องข่อยละค่ะนี่
ตอนนี้เพิ่นไปพักผ่อนครับ
แถวๆนี้แหละเจ๊
เอากู
อยู่แถววัดกันนี่
กูลงอัคราแล้วกูเอาไปมาจากหลวงพ่อมันไต่ผมได้ดิ
มาจากทางไหนครับนี่มาจากบ้านไหน
ทรายมูลค่ะที่นี่แหละค่ะ
อ๋อไซมูนเลยบ่
จ้า
เจ้าทินพูดอันนั้นศาสตร์ผืนเดียวสามร้อยผมจ้าง
ใส่จ้างผู้ใดมาโพดพ่วง
อาจารย์พวกมะล้ำเหรอ
เดียวสามร้อยนะคะมาดามเป็นผู้จ้างค่ะ
ไม่ใช่เขียวผู้จัดการจงมังหันนะแต่สามร้อยคือกัน
บ่รู้ละค่ะรู้แต่ว่า
เฮ้ย คือว่าบอกข่อยแต่แรกข่อยเก็บเศร้าบาท
จ่ายแล้วสามร้อยจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
ว้าอ๋อตัง
ศาสตร์ผืนเดียว
ใต้ค่าขนมนมเนยพะเนาะบ่เป็นหยังดอกอ่ะ
จ้าเพิ่นดูแลให้เพิ่นปูให้ย่างหมอเจาะ
โพดพวกบักม่วงบักแตง
ที่อยู่ข้างกัน
โอ้ย
แล้วถ้ารู้จักบ้านทุกคอยหน่อยไปแล้ว
บ่หน่อยดอก
ปีกายนะคะฝนตกบ่อยศรีชัยนะคะน้ำท่วมแข้งนะคะ
ไก่น่ะศาสตร์พอร้อย สามร้อยคือกันไปไกลเสียเงินสามร้อย
สวัสดแจ้งค่ะ
อืม
เต็ม
ใครใครจะไฟมาดูตายเหรอที่เนี่ยทางมาดูตายไฟนะ
นั่นแน่
สาวน้อยก็สิบ่แจ้งแน่บ่
แจ้ง
ค่ะแจ้งแล้วค่ะแต่ว่าใส่เกิบบูทใส่รองเท้าบูทเต้นเต้นไปเต้นมาเข้าลงขีดตมมาเลย
อืม สาว สาวน้อยปลอดฝน
บอก
ใส่หอดขีด
โอเค
สาวน้อยปลอดฝน
แต่ว่าคำผุนนี่กับว่าเนี่ยคำผุนนี่มามาสู่ปีละฝนนะคำผุนน่ะ
ครับ
ของเขาน่ะอันบอกไว้พี่ไก่
เอาละเอาหยาละเอาเรื่องอื่นเอาเรื่องวงอื่น ว่าวงว่าเรื่องวงสาวน้อยนี่
สาวน้อยนี่แห้งแฟนคลับ
สาวน้อยปลอดฝนเลยบ่ต้องห่วง
เอาเอาติ๊บกอบโกยเลยปีน่ะแฟนคลับสาวน้อยมานี่ละปีน่ะเนาะ
อืม โพดโพดบักม่วงบักแตง พี่น้องเบิ่งนะโพดโพดเหลียกระดอกกระเดี่ยแถวพี่น้องเบิ่งนะผู้เบิ่งนะโอ้ยโพดโพดม่วงบักแตงผู้ โอ้ยจนได้นอนเสกสาดพี่น้อง ปาด
สาวน้อย สาวน้อยฟังดีๆนะสาวน้อย
เบิ่งนะพี่น้องอยู่ในปูสาดผู้เบิ่งนะโอ้ยพุ่นพุ่นโอ้ยมาพุ่นพวกม่วงแตงแท้
ไปไปท้ายจุ่มบุญนะบุญไปท้ายจุ่มบุญนะบุญ
บ่บ่คนละจุ่มครับเอาเขาเอาจุ่มเจ้าก่อน
พี่ไปถ่ายรถออกก่อนวันนี้
อื มมาโพดพวกม่วงแตงแท้ อันถ้าอันอันนี้ปูแล้วบ่แม่นสิเมื่อนี่นั่งเฝ้าถ่ายได้นะจักหน่อยได้เนาะ
แมน <laughs> อยากเขาลือ
ป๊าด อ๋อใต้ใต้รถใต้ล่าก็มีมานะ
เขียนชื่อไปพร้อมนะคะไม่ธรรมดาด้วยค่ะพี่
ใส่
เอ้
เมื่อซีบต้นนี้เจ้าเนี่ย
นี่เขียนชื่อไปพร้อมเลยเนี่ย ศาสตร์แม่หนุ่ยนะคะ
เอ้ยพวกพวกม่วงแตง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวทางนี้ อันทางนี้ปูแล้วบ่ครับปูแล้วไปทางนี้ ปูแล้วไปครับ
ค่ะ
ปูแล้วจะบ่ยอมไป <laughs> ศาสตร์ผู้ใดครับ
มันบ่ทันได้เรียบร้อยเลย
โอ้ยมัน มัน มันคือไก่แท้ ศาสตร์ ศาสตร์เจ้าบ่ โอ้ยมันคักแท้พี่น้อง อยากตายมันก็ง่ายเบิ้งมาสักฟัง แค่ง่ายครับวะ ตรวจพวกพวกแต่ครับอยู่ใต้รถใต้ล่างเนี่ยโอ้ย
ปูน่ะสามร้อยเด้
จ้างปูสามร้อย
สามร้อยผมบอกผมบอกว่าผมมาปูไว้ผมต้องได้สามร้อย
มาดาม
แต่ว่าจ่ายไปสามร้อยเด้อ
ป้ากระแสงมามักเติบแล้วที่บ้านเฮาบ้านไส้มูลนี่บ่ต้องห่วงเลยเนาะ
ว่าว่าย่านนอนแดดแล้วมาปูสาดจองไว้ก่อน
แสดงว่าติดตามได้นี่เนาะ
จ้า
เบิ่งยืนบ่ครับ
แม่นค่ะ
แต่จะมาปีนี้ยังบ่ทันได้เบิ่งสดๆจักเทื่อ
แม่น
เพราะว่ายโสธรบ่ค่อยได้มาปีนี้เดือนนี้เนาะเดือนนี้ โอ้ติดตามเบิ่งอยู่ติครับ
แม่นค่ะ
เป็นตาดีใจที่พี่น้องในศาสตร์ค่าเดียวเวทีบ่ทันแล้วศาสตร์เต็มมาญาแล้ว นี่ครับเดี๋ยวความหักความแห้งของวงอะล่ะเพิ่นพักเพิ่นแพง บัดนี้ผมถามนะครับเด็กเดือนถึงขึ้นกับเบิ่งอยู่บ่
แม่นสอดแจ้งหมดแล้ว
เอาปานนั่นเตี่ย
แม่น
เบิ่งผู้ใด
ก็เบิ่งสู่คนน่ะ
ประโพดพวกมะม่วงบักแตง <laughs> สอดแจ้ง อืมตัวไหนครับของเอ่ยปูสัตว์
เนี่ยค่ะสาม
ใต้รถเนี่ย
แม่น
อืมมานี่ เอามวนๆนะครับมวนๆเด้อนี่ครับพี่น้องความเดือดความหักความแพง ปวดพวกม่วงบักแตง <coughs> ทั้งนี้มึงเนี่ยจ้องไว้คัก เอาอัน โทษนะครับผู้นี้ผู้นี้ปูแล้วนี่คือบ่ได้เมื่อบ่ครับคือนั่งเฝ้ากันบ่
ป้าเจ้าก็มาพ่อข่อยจนได้เนาะ
พ่อตัว
แต่ว่าข่อยสิลบหน้าเจ้าอยู่
เจ้าใจข่อยอยู่เตี่ย
จ้าโคตรพญาตุ้ย
ผู้ใดนะ
เอ้ยข่อยถามเจ้าแน่บัดท่าเจ้าอยู่ในโทรทัศน์เจ้าคือเฒ่า
เอาตัวจริงได้ป่ะเนี่ย
โอ๊ยก็รอก็ผัวข่อยพุ่นละเนาะ
โอ้ยกินหยังล่ะกินหยังล่ะ
เจ้าก็รอก็ผัวข่อยโอ๊ยผัวข่อยสิบ่เบิ่งซะบ่
<laughs> เจ้าเจ้าเว้าเล่นหรือเว้าเล่นเนี่ย
เอาอีหลี
เจ้า
ผัวข่อยผู้
บ่บ่แม่นเจ้าคิดว่าตัวจริงเจ้าเบิ่งแต่ในนั่นบ่
เอ้
เบิ่งเด้อเทิงห่านเบิ่งแต่ในคลิป
อืม
เพิ่งเห็นตัวจริงบ่เนี่ย
เพิ่งเห็นตัวจริงแล้วเนาะ
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงบอกเขาเจ้าเนี่ย
อันรอก็อยู่เทิงอยู่
โอ้ยมาปวดพวกบักม่วงบักแตงแท้
ข่อยติดติดกดแล้ว
กดเริ่มไป
นี่เครื่องที่สามก็กดแล้ว
กดไป
เครื่องที่โอ๊ยข่อยกดยังฮะเครื่องที่สามเนี่ยนี่
เจ้าเครื่องที่สาม
แม่นข่อยกดนี่ยังฮะข่อยเบิ่งก่อนเด้อ
เจ้าเจ้าติดตามเจ้ามักมันนั่นบ่
โอ้ยเปิดขึ้นก็มีแต่สาวน้อยเจ้าก็เบิ่งแน่นั่น
คอยว่างี้ดอกขอบตาเจ้าแหล่ปื้อๆอยู่เนี่ย
โอ้ยข่อยบ่นอนแต่ตีสองพุ่น
ทีมงานขอบตาดำตัวเนี่ย
หายก็ตาดำแล้ว
<laughs>
นี่เครื่องที่สามข่อยนี่
ปาด
มันมุนมุนย้อนสาวน้อยเป็นเหตุนี่ล่ะ
สาวหน่อยเป็นเหตุเอ็นให้เจ้ามุน
เดี๋ยวเบิ่งข่อยเบิ่งก่อนเด้อข่อยกดแล้ว
แต่คือเก่าโอ
บ่าวตุ้ย
ไอ้อันนี้ไอ้ช่องอีหยัง
้ ใช่ครับ
ช่องของไอ้อีหยัง
บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
โอ้ยเครื่องที่สามพันไอ้กดเลยนั่น
บ่าวตุ้ยเนี่ยเรายังบอกเนี่ยเราก็ติดตามผมเครื่องที่สามเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยกดกันเด้อ
บ่าวตุ้ยรายงานศาสตร์เครือข่ายสาวหน่อยเลยบ่าวตุ้ยอะไรเนี่ย
เพราะว่าสู้เครื่องนั่นข่อยติดตามเบิดแล้ว
บอกแล้วนะบอกแล้วบ่าวตุ้ยเป็นไผบอกแล้วเนี่ย YouTube เด้อบ่าวตุ้ยลำเพลินครับ
อันนั้นยายน้อย
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
ยายน้อยเมียพ่อใหญ่แหลม
เอาของแท้ตัวเนี่ย
เพราะว่าไม่เห็นอันนั้นอยู่
แมนบอกครับขอบคุณครับ
เจ้าก็เป็น เอฟ ซี แม่เนี่ยเด้อ
จ้า
อันไปใส่ละเจ้โฮมข่อยนั่น
นี่ครับ เจ้าแสดงว่าเจ้าติดตาม
นั่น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 น่ะเจ้โฮมนั่น
หูทักเบิร์ดวงเดีย
นั่นเจ้โฮมน่ะ
แม่นุ่ยเป็นไผเนี่ย
<laughs> เมื่อนี้คือบ่ไล่ค่ะเมื่อนี้คือบ่ไล่
ผมถามแน่แม่นุ่ยแล้วเป็นไผ
เมียพ่อใหญ่แหลม
แล้วเราเอ็ดหยังเราเอ็ดหยังนาทีเรา
เฮ็ดแม่ครัวแม่ครัว
โอ้ของแท้ตัวเนี่ยโอ
แม่ครัว้
ย
เราเราเราเฮ็ดวิญญาณไก่เรา
แม่นุ่ยเจ้าว่าพื้นเจ้าไหมเออบ่บาปแล้วพยาวิญญาณไก่
ปอคู่ปอ
โอ้คู่ปอว่า
ปอว่ามันนุ่ยเฮ็ดแต่วิญญาณไก่
เออแม่นสมองแม่
ป๊าดสาวหน่อยบ่กินเด้อค่ะ วิญญาณไก่น่ะ
เราเฮ็ดแต่หมู
มีแต่น้องนอสอนนะคะบ่กินจักเที่ยเด้อ
เราบ่จำเป็น อันมันบ่มีบอกว่าเราเฮ็ดแต่วิญญาณไก่
อ้าวสวัสดีครับท่านนี่มาปูสาดกับเจ้าบ่
บ่ด่าหนูบ่ปูหนูบ่นั่งหนูเต้นอย่างเดียว
เอาสายเต้นสิครับไป
แม่น
เป็นตะคนหลายบ่มื้อนี้
บ่เหลือบ่มีหม่องมันยืนดอกอ้าย
คือวางสั่น
คนบ่นั่งบ้านข่อยน่ะเพิ่นเต้นอย่างเดียว
แล้วแล้วเราหยอกกันบ่
บ่หยอกบ้านข่อยน่ารักแม่น
มักม่วนอย่างเดียว ว่าคือดีเลยเป็นตะ
ไสหมูน่ารักที่สุดแล้วบ่ตีกัน
แม่นอยู่แม่นอยู่
เพราะว่าบ่มีบ้านอื่นกล้าเข้ามา
<laughs> โอ้ยมึงเนี่ยเจ้าคือว่าอีกจักหน่อยศาสตร์สิเตรียมอยู่บ่นี่
เต็มเต็มฮอดพุ่นน่ะ
อีดีเนี่ย
เอาปีไก่นี่ขนาดมีขี้ตมคนยังหลายเลย
อืม อื
ใจเกินร้อยน่ะ
ม เขาบ่เต็มขอยางไปหาข่อยไปหาเจ้าหอเทือนได้นี่คำสอนบ่เต็ม
เออนี่บ้านคอยอยู่เนี่ยเนี่ยเลี้ยวไปเนี่ย
เออเจ้า สัญญาแล้วนะเขาบ่เต็มข่อยยางไปหาหาเจ้าเทือนว่า
เออสัญญาแมน เออนี่บ้านคอยนี่หลังคานี่เลี้ยวไปนี่แม่นบ้านคอยโลดนี่
อืม <laughs> นี่ครับพี่น้องป๊าดโผดโพดเนาะติดตามอยู่บ่วงสาวหน่อยเขาติดตามบ่
ติดตามนะติดตาม ติดตามองค์องค์อิงกับออมแอมนั่นน่ะ
อีเนี่ย อ้ายของแท้ตัวเนี่ยเราฟังเพลงใหม่เพิ่นไป
ฟังทุกเพลง
ม่วนบ่เพลงเพลงบอดแต่งม่วนบ่
มวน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 ทุกเพลงน่ะ
เออใช่ไหมเจ้าสิเต้นวันไหนก็สิมาทายเจ้า
ข่อยมาเมืองตั้งแต่สาวน้อยมา แต่บ่มีองค์อิงพุ่นน่ะมาตั้งแต่ปีนั่นพุ่นเพิ่นมาตั้งแต่เต้นบ่ถือกันพุ่น
ตั้งแต่ พูนบ่
แม่น
ของแท้ตัวเนี่ย
แม่น
ปวดพวกม่วงหมกแตงเนาะ
ตั้งแต่ดวงนักดนตรีไปทางหนึ่ แดนเซอร์ไปทางหนึ่งพุ่น
ปวดพวกม่วงแตงเนาะเจ้าเนาะบ่อ้อมแน่ก็บ่ได้เนาะ
เอาอีหลีปีนั่นน่ะ
จ้า ปาดเนาะเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันมวน
เต็มเต็มเนี่ยเต็มเต็ม
มันมวนเด้อมันมวนนะครับนี่ครับ
เลยคนมันมวนน่ะคนหลายอีหลีล่ะถ้าเมืองรถมันไม่ได้เสียบัตรพร้อม
เอองานฉลองกันวันนี้หลวงพ่อเพิ่นนี่บ่
แม่นจ้ะตามกำลังศรัทธา
หนุนแต่บ้านนี่ว่าไงมักม่วนรอด
มางมวนนี่หลีนะมีแมน
บ่มีตีบ่มีขากัน ครับ
มีมาเกือบสู้คณะแล้วมาลำน่ะ
อ่า เอ อเพราะว่าเป็นหยังจึงว่าบ่ตีบ่ขามันน่ะเขามาบ่ได้บัดนี้
แมนมานึงเขาประกล้าเข้ามา
โอ้เอาม่วนๆนะครับเด้อ
ค่ะค่ะ
นี่ครับพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวความผักความแพงครับเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าจึงพอกันไหมช่อง YouTube ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลินครับบ่าวตุ้ยลำเพลินนะพิมพ์เลยเห็นเลยบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับเอาครับพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ